มาม่าถ้วยร้อน ราคาไม่แพงนะ จับต้องได้
เขา เท่าไหร่เนี่ย
สามสิบห้าบาท
ลองดู
ด้วยเหรอ
นี่ผมก็ครั้งแรกนะ เห็นแต่ ยูทูบเบอร์เขาทำกันไง
ยังไง
ใส่น้ำไปในนี้ ไอตัวนี้จะทำความร้อนนี่ไง
แล้ว ไม่ต้องเอาออกใช่ไหม
ใช่ เราใส่น้ำไปแล้วเราก็ป้าบลงไป
ใส่ไปเลย อ่า
อ้าวแล้วอันเนี้ย อ๋ออันนี้ก็ไว้อย่างนี้
พอร้อนปุ๊บ เฮ้ย
ถูกแล้วอ่ะแล้วก็น้ำใส่นี่
น้ำใส่ข้างบนอีกทีนึง ใช่ปะใช่
ปวดหัว
ไม่ ไม่อ่านคู่มือการใช้
นี่ไงเออเขามีคู่มือ
มีคู่มืออยู่
เดี๋ยว
อ้าวไปกระโดดน้ำก่อนดีกว่าไม่ไหว ถ่ายตลอดไง ความหวังของทีมเลยผมเนี่ย สายสายตานี่โอ้อ่านอะไรกันอย่างเงี้ย ต้องพกแว่นเลยเหรอโอ้ตาย
แกะนี่ก่อน แล้วก็ ใส่ไปในถ้วย เติมน้ำเข้าไป น้ำมาก่อนแล้วเนี่ยร้อนเนี่ย
โอ้ย
น้ำมัน
โอ้ยร้อนเลยร้อนเลยร้อนเลย
เดือดไม่เดือด เดี๋ยว
โอ้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ร้อนจริงร้อนจริง โอเค
ปิดฝาเลย
ฝา โอเคลอง
อืม
ค่อยๆใส่น้ำ เสร็จแล้วก็วางถ้วยบับลงไป แล้วก็ปิดฝา
เดี๋ยวก่อนทำไมต้องทำไมไม่ใส่น้ำก่อน
เอ้า โด
ใส่
ใส่น้ำเสร็จแล้วปิดฝา
เดี๋ยวรอ ปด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 เลยปดปดเลยดูดิโอ้โห กลิ่นหอมเลยอ่ะ
ว้าว้
โอ เนี่ย นุ่มเส้นนุ่มนี้เลยอ่ะร้อนจริงเลยอ่ะ
โอ้โห ดูควันเลย น้ำเย็นโอ้โห
กินก่อนเลย
น่า ลวกปาก เวลีกูด
สุดสุด สุดยอด
เดี๋ยวลองชิมก่อนว่าจะโดนอะไร คือความจริงโอ๊ย หม่าล่าแน่เลยกินอย่างเงี้ย
หม่าล่า หม่าล่า
โอ้ย เวลี่กูด
เอาเลยสไลด์เลย
เฮ้ย ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันมันตะไคร่ยังไม่เยอะ มันไม่ค่อยลื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเบาอ่ะดูดิ
โอ้ยมันแน่ มันคักเนาะ
ตามด้วยฟรีสไตล์
มา เออ
แต่แต่ห้ามชาร์จแค่นั้นเอง
พามพาม น้ำแรงมาก ขึ้นเลย
เขาปั่นแล้วนะ อะไรเนี่ยเสือผู้เคนเหรอ ปั่นดิปั่นให้กันดิ
เฮ้ยเฮ้ย ถึงจุดหมายที่สองนะครับ อ๋อ นั่งหงอยเลยคุณ หมดแรงเหรอ
ไม่ใช่เห็นเด็กเล่นแล้วไม่กล้าเล่นด้วย จะไปว่ายน้ำแข่งเขาก็ยังไงอยู่
อ่ะคลิปนี้กินหรูอยู่สบายเนาะ
กินหรูกินหรูดูแพง
เอาไหมอร่อยป่ะ
ไม่เหมือนซอยจุเลย
ฮะ
ไม่เหมือนซอยจุเลย
ซอยจุคืออะไรวะ
กินเนื้อสดๆเทพกว่า ไม่ต้องหั่นเลยแบบฉีกกินเลย